เสียงก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆอันนี้คือเสียงเดินเบาของท่อเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูปลายเปิดนะครับผมที่เราผ่าเนาะมาลุ้นกันว่ามันจะดังกี่เดซิเบล
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo ก็สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเวฟ125 i เดิมๆกับอีหมูแดงของผมนะผมหลังจากที่เราได้ทำการผ่าท่อนะครับนี่ เป็นปลายเปิดหลายคนก็สอบถามผมเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าเสียงมันดังขนาดไหนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดกันให้ดูนะครับว่าเสียงที่เราผ่าแบบปลายเปิดอย่างเงี้ย ท่อเริ่มเทิมเลยนะ กับท่อเดิมอย่างเงี้ย เสียงมันจะดังต่างกันมากแค่ไหนก็เดี๋ยวผมจะวัด อันดับแรกเลยนะผมจะวัดเดิมๆให้ชมมันก่อนว่ามันจะดังกี่เดซิเบลซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้วันนี้ก็ นี่เลยเราจะใช้เป็นแอปโทรศัพท์นะครับในการวัดแล้วก็มีไมโครโฟนซึ่งไมโครโฟนตัวนี้มันจะเป็นไมโครโฟนที่ ป้องกันเสียงลมด้วยโอเคสำหรับการวัดนั้นก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วก็ตั้งระยะ ของ จุดรับเสียงของเราก็คือจะเป็นไมโครโฟนแล้วก็ ปลายท่อนะให้มันมีระยะห่างอยู่ที่50เซน นี่นะ50เซน อ๋อนะต้องฝั่งนี้เนาะโอเค50เซนนะครับ แล้วก็ทำมุมกับ ท่อไอเสีย เนี่ยทำมุม45องศาออกมานะผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาตั้งระยะกันก่อนเลย โอเค50เซนก็อยู่ประมาณนี้ โอเคนะมาดูใกล้ๆ นี่นะครับ จากปากท่อไอเสียก็จะอยู่ที่50เซนทำมุมเฉียงออกมาโอเคก็ได้ระยะนะครับ โอเคก็มาดู แอปที่เราจะใช้ โอเค มันก็จะเอียงอยู่นิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมจับตั้งขึ้นไม่ได้นะ เพราะขาตั้งผมมันไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวก็ จะพยายาม ให้มัน ดูง่ายที่สุดก็แล้วกันโอเค ก็ถามว่ามันมีความนิ่งไหมอันนี้คือมันจับเสียงที่ผมพูดนะ เสียงที่ผมพูดตอนนี้ก็ดังประมาณ32เดซิเบลโดยเฉลี่ยนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูแบบเงียบๆนะครับว่าแอปมันจะมีความเสถียรขนาดไหนนะครับผม โอเคนะครับผมก็อยู่ประมาณ 14-15 เดซิเบลก็คือจะเป็นเสียงลมเสียงอะไรปกตินะครับผมถามว่ามันใช้อ้างอิงได้ไหมก็ทุกคนก็ลองดูกันเองนะครับผมเนาะโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะผมก็เดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ ลองปล่อยให้มันเดินเบานะครับผมกับรถเดิมๆเนี่ย ดูซิว่าเสียงมันจะดังกี่เดซิเบลนะครับ โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ ผมก็สตาร์ทอันนี้จะเป็นท่อเดิมๆเลยนะครับผมท่อเดิมๆเลย เสียงก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆ43 เดซิเบลอันนี้คือเสียงเดินเบาของท่อเดิมเลยนะครับ โอเคมันดับเดี๋ยวผมสตาร์ทใหม่ทีนี้ เวลาที่เราไปขนส่งเนี่ยนะครับมันจะ ต้องเพิ่มรอบขึ้นมานะครับประมาณ 4,500 รอบหรือราวๆประมาณ 4,000 นี่แหละนะโอเคก็เดี๋ยวผมสตาร์ทแล้วก็ลองเพิ่มรอบขึ้นดูนะครับ ว่ามันจะดังกี่เดซิเบล เพิ่มรอบเลยนะ โอเค ก็ขึ้นประมาณ50กว่าเองไม่ถึง95เดซิเบลนะ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองดูท่อที่เป็นท่อ ปลายเปิดนะครับผมที่เราผ่าเนาะว่ามัน จะดัง กี่เดซิเบลนะครับผมอันนี้จะเป็น ปลายเปิดนะครับผมความโตก็อยู่ที่ประมาณ5เซน นะครับนี่นะ5เซนโอเค ก็เดี๋ยวผมจะ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตั้ง45องศาแล้วก็ระยะห่างก็50เซนเหมือนกันนะครับ โอเคนี่นะ ตอนนี้มันอยู่ที่50ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่นะ 50 เซนโอเค แล้วก็ทำมุมเหมือนกัน45 องศา แต่ ต้องบอก คนดูทุกคนก่อนนะครับผมว่าเดี๋ยวผ่าเปิดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เพิ่มรอบขึ้นนะครับเพราะว่าเสียงมันก็คือ มันอาจจะดังเกินไปนะครับผมก็เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะดังกี่เดซิเบลเดี๋ยวมาลองฟังดูอันนี้ผมจะแค่สตาร์ทแล้วก็เดินเบาให้ชมนะครับผมโอเค มาลุ้นกันว่ามันจะดังกี่เดซิเบล โอเคนะทุกคน ก็อย่างที่เห็นกันเมื่อกี้นะครับผม รอบเดินเบาเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ ประมาณ 55 ถึง 56 เดซิเบลนะครับผมอันนี้แค่แบบรอบเดินเบานะถามว่ามันดังแรงไหมเมื่อเทียบกับ ตัวที่เป็นท่อเดิมของโรงงาน ติดรถเลยนะครับผมมันก็ มีความห่างกันอยู่ นิดนึงประมาณนึงนะครับผมก็ ไม่ถือว่าแรงมากนะผมแต่ที่รอบประมาณ 4,000 ถึง 4,500 รอบเนี้ย ก็ มันยังวัดไม่ได้นะทุกคนคือผมเพิ่มรอบไม่ได้นะครับผมในสถานที่ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับผมก็มันก็ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยว ถ้าใครอยากรู้นะครับผมว่ามันจะดังเกิน 95 เดซิเบลหรือเปล่านะครับผมคอมเมนต์ในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายนะครับผมแล้วก็จะมาบอกทุกคนนะว่ามันดัง กี่เดซิเบลกันแน่นะครับผมสำหรับ ท่อที่เป็นปลายเปิดแบบนี้นะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าไส้ จะเป็นไส้แป๊บแต่ก็มีการเจาะรู เพื่อให้เสียงมัน soft ลงมาอยู่นะครับผมก็ไม่ถือว่าดังแรงมากโอเคนะผมก็สำหรับใครที่อยากจะทำท่อเองแล้วไม่อยากที่จะให้เสียงมันดังมากอ่ะก็คือสามารถที่จะใช้ แอปตัวนี้วัดได้ก็ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะในการที่จะทำให้เราแบบ ใช้ท่อที่ไม่ดังแรงเกินไปนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะโอเคก็ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย